แปดวิธีสร้างอารมณ์ปิติสุข ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน แต่บางครั้งกลับหายไปจากชีวิตเรา มั่งคั่งแปดด้านมีแปดวิธีที่จะช่วยให้เราเติมเต็มความสุขในชีวิตอีกครั้ง หนึ่ง รู้จักตัวเอง ค้นหาว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีความสุข สอง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะคนรอบข้างจะเป็นพลังใจที่สำคัญในวันที่มืดมิด สาม ออกกำลังกายเพื่อปลดปล่อยฮอร์โมนแห่งความสุข สี่ หากิจกรรมที่ชอบทำ เช่น วาดรูป เล่นดนตรี หรือทำอาหาร เพื่อเติมเต็มความสุขภายในใจ ห้า ฝึกความกตัญญูด้วยการเขียนสิ่งที่เราขอบคุณได้ในทุกๆวัน หก อยู่กับปัจจุบันผ่านการทำสมาธิ เจ็ด เริ่มตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อสร้างความรู้สึกสำเร็จในชีวิต แปด ช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อสัมผัสความสุขที่ได้จากการให้ โดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทนใดๆ ท้ายที่สุดแล้วความสุขคือการเลือก เราสามารถเลือกมองสิ่งดีๆในชีวิตได้แทนที่จะเลือกเป็นความโศกเศร้า เราทำตามวิธีเหล่านี้เราจะพบกับความสุขได้อีกครั้ง หากคุณต้องการพัฒนาและแบ่งปันสิ่งดีๆสู่สังคม แต่ยังรู้สึกติดขัดไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตาม ผมมีแมนดาลาอาร์ตแบบ พี ดี เอฟ ที่ช่วยฝึกสมาธิและมีประโยค Affirmation ทุกวันสำหรับการเติบโตรอบด้านของชีวิต หากสนใจทักเข้ามาสอบถามในบ้านเขียว หน้าโปรไฟล์มั่งคั่งแปดด้านได้เลยครับ